โอ้ย อืม ชุบชุบชุบ โอ้โหน้ำเพิ่มแต่เมื่อเช้าละ โอ้น้ำหนักดีว่ะ อ๋อ action สุดเบอร์ อืมอืม อืมโอ้ยโอ้ย ลุดเลยล่ะ ตัวเยอะมากเลยปลาชอน ปลาอุ้ยอีกแล้ว ยังมาลืมไปก่อนสงสายไปก่อนที่ตะปูนสงสาย ถ้าน้าเจมดูคลิปอยู่นะครับผมขอโทษนะครับน้าเจม ผม ติดส่งสายครับ ผมติดส่งสายครับ กดฟรีสปูนส่งสายเฉย โดนเบ็ดไปแล้ว ไซโลเลย ไปแล้วตัวนั้น โอ้ย อืม โอ้ย อืมโอ้ยปลิวเลยโอ้ยโอ้ย เอาแล้ว เรียบร้อย โอ้โห เด็ดจริง ได้ตัวได้ตัว นี่นะครับ เจ็ด เค เอ็กซ์ ทู จาก AjFrog นะครับ น้าเจมเพิ่งส่งเหยื่อมาให้นะครับเหยื่อถึงวันนี้พอดี นี่เอามา test ตีรวมๆกันยังไม่ถึงสิบไม้นะครับโดนกลับไปสองหุ่นแล้ว หุ่นแรกหลุดนะครับ กด free spool ส่งสายตะกี้ก็เกือบ เกือบเกือบกด free spool <laughs> เกือบกด free spool อีก โอ้โห ไซส์ไม่ใหญ่แต่กัดโหดนะครับ แก๊ปใช่ไหมน้องตง ไม่แก๊ปแก๊ปใช่ไหมปลา โอเค จัดให้นี่ เจ็ด เค เอ็กซ์ ทู ตะกี้ผมว่าเบา ผมว่าเหยื่อเบาโอ้ยมีดันน้ำมีดันน้ำ ผมว่าเหยื่อมันเบา แต่ก็ ตีไกลอยู่นะครับ ผมก็งงว่าผมกด free spool ทำไม ผิดที่ใช้หนอนยาง กด free spool โอ้โห เป็นใจชาดู อืมอืม ตัวที่สองนะครับ สอง ตัวที่สองแหละตรงเอ้ย โอ้โหปลาดาบ ปลาดาบปล่อยนะ ปลาชนดาบ มันพร้อม เออ เอาไว้เอาไปนั่นนะ <laughs> ส้มๆมาไล่ตัวมันโดนเพื่อนกัดนะวะ แต้มที่สองแล้วนะครับ โอ้โหแน่นอนจริง สุดเบอร์ ตามมาถึงนี่ อืมอืมอืม อืม ตัวเล็กสเปค เอ็กซ์ ทู นี่นะครับ ปลาช่อนตัวที่สาม เจ็ด เค เอ็กซ์ ทู นะครับ กัดดีจริง เมื่อเช้าก็โดนเหลี่ยมนี้นะครับ อ๋อ อืม โอ้ย ตัวที่สี่ครับ เอ็กซ์ ทู เหลี่ยมเดิม อุ้ยจะลุดจะลุด <laughs> เหลี่ยมเดิมนะครับ อืม เจ็ด เค เอ็กซ์ ทู นะครับ สองจุดห้า เซน ไซส์ขนาดนี้นะครับ ไม่รอด น่าขึ้นจิบนะจะไม่รัวปลาเลย ครับก็จบทริปไปแล้วนะครับ เวลามีน้อยก็เลย ได้แค่ สี่แต้มนะครับ ก็ได้มาจากสีส้มล้วนๆเลยนะครับวันนี้ อากาศครึ้มๆก็ใช้สี จัดๆหน่อยเดี๋ยวไว้ติดตาม กันต่อไปนะครับว่า คลิปหน้าจะพาไป ตีที่ไหนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ็ทเข้ เอ็กซ์ ทู
อ่ะเป็นยังไงครับผลงานของ tester และเหล่าทางบ้านนะครับสำหรับร้านค้านะผมพูดเลยว่าร้านค้าใครอยากได้นะครับ เจ็ทเข้ เอ็กซ์ ทู มี packing ให้แต่ตอนนี้หมดขายดีมาก packing หมดผมขายปลีกอย่างเดียวเกือบสองร้อยตัวสีแสบตาหวานแหววน่ากินทุกตัวทุกสี test แล้วทั้งผมทั้ง tester ทั้งทางบ้าน ขายดีสุดๆนะครับร้านค้าอยากได้ทักมาทักมาทักหาน้าเจมเลยหรือทักในกลุ่ม AjFrog Fc กลุ่มนี้ก็ได้ เรามีราคาส่งให้แน่นอนมีกำไรแน่นอนขายดีแน่นอนนะครับอาจจะไม่ดังเท่าแบรนด์อื่นแต่รับรองว่ากินดีกัดดีขายดีพร้อมกิจกรรมดีๆซื้อหนึ่งแจกร้อยคุณรับไปขายได้แน่นอนนะครับร้านค้าดูคลิปนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้ากลัวร้านค้าไม่เห็นพี่ๆน้องๆอ่ะนะใครซื้อไปแล้วเฮ้ยมันกินดีจังวะแต่จะซื้อนะเจมก็เสียค่าส่งเอาเหยื่อที่เคยซื้อไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยไปเดินไปร้านเนี่ยป้าป้าน้าน้าลุงลุงซื้อเหยื่อตัวนี้มาขายหน่อยเนี่ยติดต่อที่เฟซจิรายุบัวนวลหรือติดต่อที่กลุ่ม AjFrog Fc อ่ะ เอามาขายที่ร้านหน่อยผมอยากได้จริงๆนะครับซึ่งผมมีราคาส่งให้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากกระจายกระจายเหยื่อให้ให้พี่ๆน้องๆได้เล่นทุกภาคในประเทศไทยเนาะอืมเดี๋ยวเราจะลงผลงานคลิปนะเจมจะลงวันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันนะครับแล้วก็มาติดตามกันนะครับผมแรกแจกเหยื่อเหมือนเดิมนะครับเป็นหนอนยางที่เรารู้กันอยู่แล้วในช่องเราเมื่อแรกเรามีของแจกดังนั้นมาให้ไวคอมเมนต์ทุกคนและเข้ากลุ่ม AjFrog Fc นะครับผลงานก็จะลงเรื่อยๆแบบนี้แหละวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ถึง หกหมื่น sub สักทีนะแล้วก็ทะลุแสนไปเลยนะครับจะขยันลงคลิปแล้วดังนั้นก็ขยันดูหน่อย <laughs> วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ให้ เจ็ทเข้ เอ็กซ์ ทู แจกทุกวันอาทิตย์นะครับสุ่มแจกคนส่งผลงานสามคลิปแรกฟรีหนึ่งตัวร้านค้าสนใจ ทักมาอยากขายวันนี้ไปแล้ว subscribe ก่อนสวัสดีจ้า